อากาศร้อนๆแบบนี้รับน้ำแข็งใสสักถ้วยไหมคะ ความหาทำอีกแล้วค่ะทุกคนคลิปนี้จะเป็นคลิปเมื่อวันหยุดอาทิตย์ที่แล้วนะคะ วันที่ฝนตกแม่ได้เครื่องทำน้ำแข็งใสมาใหม่ค่ะ
ก็เลย
โทรบอกให้แม่ซื้อเครื่องมาให้ได้เฉาก๊วยมาครึ่งกิโลตัวคองแคงครึ่งกิโลแล้วก็มันเชื่อมอีกครึ่งกิโลค่ะชิมไป1ชิ้นอร่อยมากเลยค่ะ
แอบ
ทุกคนจากนั้นเราก็มาตั้งน้ำร้อนลวกตัวคองแคงกันค่ะรอจนน้องลอยขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราก็ตักมาน็อกน้ำเย็นเดี๋ยวเราจะเอาใส่น้ำกะทิกันนะคะ ตัวน้องเด้งๆหนึบๆดีจังเลยค่ะ ทุกคนอร่อยมากยิ่งกินคู่กับน้ำแข็งใสนะยิ่งอร่อยค่ะ เสียดายมีกะทิอบควันเทียน ถ้าเป็นกะทิอบควันเทียนมันจะอร่อยยิ่งกว่านี้ แต่ว่าที่ร้านไม่มีค่ะ เตรียมเครื่องทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มลงมือทำการแสดงกันเลยค่ะ ทุกคนบอกก่อนนะคะ อันนี้ไม่ได้ทำขายทำกินกันเองค่ะ แจกพี่แจกน้องแจกป้า แล้วก็แจกลูกค้าที่มาซื้อของค่ะ เปิดงานถ้วยแรกทำให้ยายท่านเจ้าคุณก่อนเลยค่ะเราจะใส่เกล็ดน้ำแข็งลงไปในถ้วยก่อนนะคะ
เรา
จากนั้นเราก็เทน้ำแดงใส่ลงไปค่ะ ส่วนท็อปปิ้งเราจะใส่ด้านบนค่ะ ทุกคนเพื่อความกิ๊บเก๋ยูเลกาทุกคนพอเอาท็อปปิ้งโปะหน้าแบบนี้มันเพิ่มความน่ากินให้กับน้ำแข็งใสเราได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็โรยด้วยนมข้นหวาน รู้สึกสนุกกับกิจกรรมนี้มากเลยค่ะ ทุกคนทำแล้วก็รู้สึกเพลิดเพลินดีค่ะ พวกป้าๆก็นั่งรอกันเป็นแถวเลยค่ะ แม่ก็บอกว่าใจเย็นๆห้ามรีบห้ามเร่งได้กินทุกคนแน่นอนค่ะ เป็นเมนูยอดฮิตในช่วงหน้าร้อนเลยค่ะ ทุกคนเมนูนี้เดี๋ยวสักช่วงประมาณเดือนเมษาช่วงสงกรานต์แม่ว่าจะตั้งอีกรอบหนึ่งค่ะทำแจกเด็กๆในช่วงปิดเทอมวางแผนไว้แล้วนะคะ อันนี้แค่ลองทดสอบหน้างานก่อนเฉยๆค่ะ หวานเย็นชื่นใจมากค่ะทุกคนแล้วก็น่ากินสุดๆไปเลย ส่วนน้ำเชื่อมที่ต้มไว้ก็ไม่ได้ใช้ค่ะ เพราะว่ารอให้น้องเย็นแต่น้องไม่เย็นสักทีแม่ค้าใจร้อน ก็เลยเน้นใส่น้ำแดงหวานๆไปเลยค่ะ คองแคงน้ำกะทิใส่น้ำแข็งใสนี่เลิศสุดๆไปเลยค่ะทุกคน